นี่ครับอันนี้กำลัง ถักเชือก นะครับอันนี้เอาเป็นที่หิ้ว แก้ว สวยๆนะครับ อันนี้จาก อำเภอ โนนไทยครับจังหวัดนครราชสีมาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ อันนี้ อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ เพราะอันนี้อันนี้เป็นเวิร์กช็อปนะครับ ได้ทำนะครับ อันนี้ครับกำลังทำเวิร์กช็อปกันอยู่นะครับก็เอาแก้ว ส่วนตัวมานะครับแล้วก็ทำกันสดๆเลยนะครับ อันนี้นะครับที่ใส่แก้วกาแฟนะครับอันนี้ถักจาก หญ้าแฝกนะครับนี้ก็หญ้าแฝกเราก็รู้จักกันดีนะครับจาก ด้านหลังนะครับแล้วเขาก็จะมาต้มให้มันเหนียวขึ้นนะครับนี่ครับก็จะเป็นไซส์ กาแฟขนาดต่างๆนะครับ อันนี้ทีมงานช่วยถือแก้วนี่อันนี้นะครับก็ อันนี้แบบไม่ลองตูดนะครับอันนี้แบบลองตูดนะครับโอ้ความเหนียวนี่เหนียวมากเลยครับเนี่ยนี่นะครับโอเคนะครับนี่ นี่ครับเราก็จะดูเนี่ยครับแบบเป็นเชือกที่แบบหญ้าแฝกนะ ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าไปดูไปถ่ายข้างในหน่อยนะครับ นะครับเป็น กระเป๋า จาก หญ้าแฝกครับดูภายนอกก็เหมือนเชือกนะครับแต่ว่าลองจับ เนื้อสัมผัสแล้วนี้จะเหนียวมากเลยครับอันนี้ก็เป็น ผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกนะครับจากอำเภอโนนไทยจังหวัด นครราชสีมานะครับอันนี้ช่องทางการติดต่อนะครับ อันนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับอันนี้ โอ้อันนี้เหนียวมากครับอันนี้ จากทาง ซ้ายขวานะครับอันนี้หญ้าแฝกอันอันอันนี้อันนี้ดูไม่เหมือนคนโคราชนะครับอันนี้อ่านี่ เป็นคนลำพูนเนี่ยนี่ นะครับผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกนะครับนี่กระเป๋า นี่กระเป๋าสี่ร้อยบาทนะครับนี่อันนี้ไซส์เล็กมาหน่อยนะครับสองร้อยสี่สิบนะครับ ฮะ อันนี้เป็นกระเป๋าขนาดเล็กอ่า เมื่อกี้เราก็ซื้อเอ่อไอ้ที่ใส่กาแฟไปแล้วนะครับหน้างานเดี๋ยวเราเดินมาดู หลังร้านนะครับอันนี้โอ้โหเป็นไงเนื้อสัมผัสเป็นไงบ้างเหนียวป่ะ เหนียวนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นหญ้าแฝก ใบ สารใบอันเนี้ย
อันนั้นใบไป
ใช้ใบสาร
อ่า ฮะ
ขายดี สี่ร้อยยี่สิบ
อืม
ดูเราดูไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ
หนัก
นะครับอันนี้ ต้อง ช่วยช่วยช่วยถ่ายถ่ายพี่กลับเนี่ย นี่นะครับก็พอ ไม่ไหวแล้วครับ